หมาป่ากันนะครับทุกคน บ่ได้เข้าเกมมาโดนเนาะ ไม่ได้เล่นเกมฟีฟ่ามาโดนเนาะ คลิปก็บ่ได้ค่อยทำ เข้ามาแล้วกดติดตามให้ด้วยครับ ฟีฟ่า หัวก็ปิดเทอมนะ หัวก็ปิดเทอม ได้กลับมาทำคลิป ภาค 2 เฮ้ย หัวทำไมมันไม่ตายวะ เฮ้ย โอ้โห กูหนักอะ หนักกับอัพหัวเลย แต่รู้ว่าทำไมยิงหัวไม่ตายวะ มันก็ยิงหัว หันยิงหัวไม่ตาย โคเวอร์ ยิงหัวบ่ตาย โคเวอร์เลย ตานี่ก็ยิงหัวบ่ตาย เดี๋ยวว่าข้างไหนอะ ปืนอะไร โอ้โห เลือดปืนเต็มเลย บ่มีปืนสัก เดี๋ยวเข้าไปชาร์จดีกว่า เฮ้ย ว่าทำไมมันตั้นไม่ติดวะ ก่อนจะปิดเกมขอทำนี่ เอ๊ะ ปิดเกมได้เลย มันมาหาหมองตายสัก ฝีมือตบจันมันคือกันนะ เอ้ย ฟรีไฟร์มัน มันอะไรกันวะ เฮ้ย มันไม่ตายอีกแล้ว ให้มาพยาก่อนแล้วกัน นี่ก็มีเมืองแหละ ปากเถอะ กูหลงข้ามมันไม่เห็นติวะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ นี่คือรหัสของครับ เคยสามารถเดี๋ยวผมก็แอดมาครับ นี่ ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย